มาวันนี้มารีวิวนักเตะตัวหนึ่งครับที่เขาว่า meta ว่าโกงว่านู่นว่านี่ครับมาเจาะลึกกันว่ามันเก่งยังไงมันโกงยังไงหรือว่าเอ้ยคิดไปเองหรือเปล่าอะไรยังไงวันนี้คลิปนี้พามาดูโคลารอฟครับดูราคานะ ตอนแรกพี่เขาก็อาจจะไม่มีคนใช้ราคาก็ประมาณ 6M แล้วก็ทะยานไปจนถึง 300M ในราคาบวก1ครับผม stat 91คือถ้าเกิดใครอยากใช้สักบวก5เนี่ยยังไงผมก็แนะนำให้ซื้อกัดฟันซื้อบวก1แล้วมาตีเองครับมันตีไม่ยากนะส่วนโอ้โหดูเด็บวก5เนี่ยมันตีกันมาแบบหวังกำไรไงเพราะมันตีง่ายครับ 2,500 ล้าน ก็เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์คือไฮไลท์เนี่ยผมตัดมาจากตอน stream นะคือตอน stream เนี่ยลองเล่นพี่เขานานอยู่ครับไอตอน stream เนี่ย ผมจะไปหวังให้พี่เขายิงพี่เขายิงอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดรีวิวความสามารถโดยรวมเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ดูไฮไลท์เสร็จเรามาคุยกันว่าเฮ้ยพี่เขามันเทพยังไงมันดียังไงวะ
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation all around us. Singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. Give you freedom, give you fire, give you reason.
ไฮไลท์ที่เอามาฝากก็ต้องบอกว่าสั้นสั้นครับผมคือจะไปแต่งยิงพี่เขาเนี่ยคือพี่เขาตอนผมเล่นเนี่ยเขาทำให้ผมขึ้นไปแชมเปี้ยนเลยนะเว้ยคือเขาก็ยิงอ่ะเขายิงไกลที่ patch นี้มันโดน nerf เนี่ยเขาทำได้ ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องที่โดน nerf อารมณ์เหมือนพี่เขาโดน nerf แล้วแต่ก็ยังดีอยู่ครับเรื่องยิงไกลนะตัวอื่นก็มันก็ดีแหละแต่พี่เขาค่อนข้างดู stat แล้วกันคือ stat ยิงไกลกับพลังยิงเขาเปิดมาแบบ107 103อ่ะ คือเขาเปิดมาเยอะมากๆครับสำหรับ stat พลังยิงและยิงไกลครับส่วน stat อื่นๆถ้าเป็นแบ็กอะสมมติว่ามองเขาพี่เขาเป็นแบ็กก็96 94นี่ถือว่าช้านะสำหรับแบ็กแล้วพี่เขา187ด้วย คือรูปร่างมันใหญ่แล้วมันไม่ได้เร็วไงเล่นแบ็กมันก็เลยไม่ work ครับ คนก็เลยจับมาเล่นเป็น CM หรือ CDM ซึ่งไอแนวคิดอย่างเงี้ยมันมีมานานมากๆแล้วนะเพียงแต่ว่า มันไม่มีตัวไหนที่ stat มันครบเท่านี้ครับคืออย่างตัวผมใช้อลองโซในการไปเล่นในตำแหน่งแบบนั้นนะลักษณะคล้ายๆกันแต่อลองโซมันก็เทียบไม่ได้นะ คือความเร็ว ยิงกงยิงไกลมันก็ดีแต่ว่ายังเทียบโคลารอฟไม่ได้ครับใน FP16 แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ ทำให้พี่เขาเนี่ย ฮอตฮิตเหลือเกิน ก็ด้วยความที่เรื่องไอ้นี่แหละเรื่อง FP ครับเดี๋ยวก่อนนะโค ลาสิโคโล ในระดับ FP16 เนี่ย แล้วเป็นกองกลางเนี่ยตอน stream ผมนั่งดูทุกตัวเกือบทุกตัวแล้วกันเอา FP16 มาชนกันเนี่ย ต้องบอกว่าไม่มีใครน่าใช้กับพี่เขาแล้วนะเว้ยใช้คำนี้เลยนะมันอาจจะมีบางตัวอย่างเช่น กุลิตนะ คือกุลิตเนี่ยเขาเรียกว่ามัน ทำตัวมาน่าใช้ครับ คือขนาด2เท้ารูปร่างสูงแล้วก็ stat ถ้าเทียบเป็นตัวเลขอะโคลารอฟยังน่าใช้กว่าถ้าเอาแค่ตัวเลขมาวัดกันนะแต่ใช้งานจริงอะกุลิตมันก็มีความแอบโกงเขาเรียกว่าพลังกุลิตอยู่ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยที่ผมเทียบเนี่ยไปดูมิดฟิลด์แบบ top แบบเดอบรอยอะ แต่เอาแค่ปี FP16 นะ ก็จะได้ประมาณแค่นี้ครับ เนี่ยดู stat ดิแล้วจะไปเทียบแบบโคลารอฟ มันคนละเรื่องกันเลยครับ เดี๋ยวลองเอามาเทียบแบบชัดๆเอาหยิบมาสักปีหนึ่งเอา TT ก็ได้ครับ แล้วก็เทียบกับ โครารอฟ อ่ะ ยิงไกลเนี่ยต้องบอกว่ากินกันเป็นทุ่งครับความเร็วความเร็วอาจจะนิดหน่อยครับแต่ stat อื่นๆน่ะโคลารอฟค่อนข้างจะกินเยอะทีเดียวครับแล้วเดอะบอยมันเล่นรับไม่ได้ด้วยนะ พลังแฝงก็ มีอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ long shot เสียอย่างเดียวโคลารอฟ เดี๋ยวนะค่าพลังคล่องตัวมันน้อยไปหน่อยแต่ผมเล่นแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่ามันทื่อนะ ครองบอลเก่งแล้วก็ไปกับบอลได้ดีกว่ามิดฟิลด์ที่ผมใช้อย่างมาติดที่ผมใช้ยังยิงดีไม่เท่าเลยครับ ผมใช้มาติดบวก8 TT นะเดี๋ยวขอเทียบพลัง ให้ดู มาติดที่ผมใช้เป็นปีนี้ เทียบกับโคราผมใช้บวก5เนี่ยพี่เขาก็โคตรเอาเรื่องแล้วนะ ก็ยังเทียบ ไม่ได้อะในตำแหน่ง CDM CM อาจจะดีกว่าเรื่องสรีระผมว่า 194 อาจจะเบียดดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่โคลารอฟก็ต้องบอกว่าเกมลุกมันช่วยได้เยอะนะถ้าเราไม่ใช้แบบฝืนๆเหมือนใน stream ที่ผมใช้ครับผมใช้เป็น CM จริงแต่ผมพยายามจะปั้นบอลให้พี่เขายิงอย่างเดียวเลยเดซึ่งถ้าเกิดมันไม่ฝืนไปตามจังหวะนะมันก็โอเคแหละมันก็เป็นตัวที่ยิงไกลได้ดีถือว่าตอบโจทย์สำหรับ patch ที่มันโดน nerf ยิงไกลไปนะส่วนยิงปั่นเนี่ยถ้ามันเข้าเหลี่ยมเนี่ยมันพี่เขาเอาอยู่แล้วนะยิงปั่นโค้งครับปั่นโค้งนี่ถ้าเกิดบวก5อันนี้เลเวล1นะ ก็เริ่มต้นที่108ครับผมอาจจะมีข้อเสียเดียวก็คือ ซ้าย5ขวา3ครับอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแต่ว่า กองกลางอ่ะมันต้องโฟกัสเรื่องเกมรับแหละคือพี่เขาไม่ได้แบบโคตรเทพแบบโอ้ยแม่งโกงขนาดนั้นว่ะแต่คือต้องบอกว่าใน FP16 อ่ะ แทบจะไม่มีใครน่าใช้กว่าโคลารอฟแล้วครับนี่คือข้อดีของโคลารอฟนะคือถ้าเกิดอย่างไปเทียบกับมิดฟิลด์ top อย่าง เอาที่เขาใช้กันนะ ที่เขาใช้กันแบบ top เดอบรอยพวกซีซั่นเนี่ยผมก็เห็นเยอะนะ คือถ้าเกิดเรามีปัญญาไม่ใช่มีปัญญาซื้อมี FP เหลือไปใช้แบบเดอบอยอย่างเงี้ยไอ้นี่มันก็เก่งกว่าชัวร์ๆแหละ แต่แค่ว่าในอย่างที่ผมบอกย้ำแล้วย้ำอีกว่า FP16 เนี่ย พี่เขาน่าใช้สุดแล้วนะผมไปไล่ดูมาโคตรหลายตัวแล้ววิเอล่าก็ยังนะวิเอล่าโอเคแหละมันอาจจะดีกว่าเรื่องเกมรับว่ะผมว่านะ อย่างวิเอล่าไม่มี16 FP ด้วยอ่ะตัว17 FP แล้ว เนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับ ก็เอาแค่ตัวเลขมาเทียบกันเนี่ย มันก็ยังเลยนะ แค่ตัวเลขมาเทียบกันก็บอกทุกอย่างแล้วครับว่าเราอยากใช้ตัวไหน คือถ้าเราไม่ได้ทำ full team อะไรนะหรือทำ full team แมนซิตี้นะโคลารอฟลอตเวลครับผมช่วยประหยัด FP ได้เยอะ แล้วก็หลักๆเลยคือมันคุ้มค่าว่ะสำหรับโครารอฟนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มใช้นะแต่ได้ยินมาแว่วๆว่าอาจจะเป็น TD Keen เจ้าเก่า ผู้นำ meta stream แล้วก็ คนเห็นว่าคีนมันใช้โคลารอฟแล้วโหดว่ะ เนี่ยช่วยประหยัด FP ได้เยอะเลยนะตอนนี้ก็เหมือนอัปเกรดกองกลางเปลี่ยนจากแต่ก่อนมันจะเป็นของรอตเวลไง รอตเวลมันก็สไตล์เดียวกันอะเก่งไหมก็เก่งแต่ไม่ได้เทพมากแต่ที่ดีคือ FP แค่12ครับ ตอนนี้เหมือนหลายๆคนก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นโคลารอฟแล้วครับ นี่ก็เหมือนกับกำลังแบบพยายามหาบวก8กันอยู่ละผมเห็นบวก7มันขายกันเยอะเลยนะ ก็วันนี้เป็นการแนะนำนักเตะรีวิวสั้นๆคือไฮไลท์อ่ะมันน้อยไงเพราะว่าผมตัดแต่ไฮไลท์ที่เป็นประตูครับ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องเกมลงเกมรับก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยเพราะว่าตัวมันใหญ่คือ stat เกมรับมันครบเครื่องอยู่ละ ไม่ได้โคตรเทพนะผมย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ได้โคตรเทพแต่ว่ามันคุ้มค่าครับ คลิปนี้ก็พี่โครารอฟเอามาฝากกันถ้าครั้งหน้ามันมีตัวอะไรโผล่มาใหม่ ก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ได้ฟังได้ดูกัน คลิปนี้ก็ เจอแน่เชลซี คลิปนี้ก็เจอกัน คลิปนี้ฝากเป็นประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า เจอกัน